สวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ็ดเมืองนนท์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาประมาณเที่ยง สิบห้า นาทีนะครับจากเวทีมวยอตกสามถ่ายทอดโดยช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะครับสำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ชกของเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะถ้าเกิดว่ามวยผิดก็ว่าผมไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยล็อกมวยยามวยกรรมการมวยที่แพ้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับเป็นการเพียงเทียบเคียงประวัติการชกของนักมวยกระดูกมวยมวยการผ่านมวยแล้วก็หัวจิตหัวใจของนักมวยนะครับนำมาเทียบเคียงแล้วก็ใช้วิจารณความ รู้ความสามารถส่วนตัวของผมในการที่จะวิเคราะห์ว่าใคร ฝั่งไหนน่าจะดีก่อนชกนะครับก็ต้องขอขอบคุณภาคยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพี่เจ้าก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยนะครับก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมและก็ในเรื่องของการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณแรงใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าหากว่าผมฟันธงหลังช่างชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่าช่องไหนก็ตามก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ครับถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดิมไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ รักษาผลประโยชน์ให้กับสมาชิกภาคราคามวยกันแบบวิต่อวินะก็ มวยหูผมมักเองพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สัปดาห์ละสี่วันก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายสัปดาห์ก็สามร้อยบาทรายวันก็สองร้อยบาทฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทรายเสียงมีสองกลุ่มครับรายเสียงธรรมดาฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เดือนละสี่ร้อยบาทแล้วก็รายเสียง วี พี ความไวระดับ ห้าจี นะครับนะเป็นรองมวยหูเพียงเล็กน้อยก็ฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละเจ็ดร้อยบาททั้งสองกลุ่มก็มีฟันธงหลังช่างใบเขียวลงให้ทั้งสองกลุ่มด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการใบเขียวก็คือฟันธงหลังช่างหลังจากที่มวยช่างแล้วนะครับนะอยากได้ลุ้นอยากได้ลุ้นตัวลุ้นตัวเชียร์ก่อนมวยชกนี่ก็เดือนละสามร้อยบาทนะครับการันตีว่ามวยหูแฮปปี้มวยไทยเป็นมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับนะภาคมวยด้วยสมองสมาชิกนั้นเสียยากนะครับนะมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีคนเดียวของประเทศไทยด้วยนะครับ ท่านใดที่ต้องการติดต่อก็สมัครก็สามารถที่จะ แอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับนะ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก นะครับซึ่งจะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปส่วนท่านใดที่ทำ ไอ ดี ไลน์ ไม่เป็นหรือว่าสมัคร ไลน์ ไม่เป็นแอดแอดเป็นเพื่อนไม่เป็นก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์กลางนะครับนะศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด สนใจแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะโทรไปพูดคุยกันได้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังและคิดว่ามีประโยชน์ก็ลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งสำหรับคนทำงานจริงจังและก็จริงใจกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้ จะได้ไม่พลาดนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับนะวันอาทิตย์นี้ถ้าเกิดว่าว่างผมก็จะมาฟันธงหลังช่างช่องเจ็ดให้เหมือนเดิมนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะศึกกิจเมืองนนท์ช่องสามสิบหกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงจงสนั่นสิทธิ์ทนายเคพบกับทางด้านของฝ่ายนวลศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับนะก็ต้องบอกก่อนว่ามวยคู่นี้หรือว่ารายการมวย จิตเมืองนนท์นัดนี้นี่มีมวยเปลี่ยนมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนนี่ถึงสามคู่เลยนะ มีมวยมวยเพียงคู่เดียวครับก็คือรุ่งแสงตะวันลูกเขาขวางกับยอดแดนไตรเป็นมวยคู่เดียวในรายการนะครับ ในคือเป็นมวยคู่เดียวในรายการทั้งสองฝ่ายนะทั้งน้ำเงินทั้งแดงทั้งน้ำเงินส่วนคู่อื่นๆก็เป็นมวยมาเสริมแทนบ้างมวยแทนบ้างนะครับก็ เชื่อว่าน่าจะคงจะพลิกไปพลิกมานะครับพลิกพลิกล็อกกันพอสมควรเพราะว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ในรายการมวยนี่ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงกันเยอะทีเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้น ความมาตรฐานของนักมวยทั้งสองฝั่งก็ ก็วิเคราะห์ยากนะคนวิเคราะห์ล่วงหน้านี่จะวิเคราะห์ยากมากครับสำหรับมวยเปลี่ยนถอนแทนเยอะนะครับโดยเฉพาะผมนี่มวยแทนนี่วิเคราะห์แทบจะไม่ถูกนะเพราะเราไม่รู้ว่า นักมวยอีกฝั่งหนึ่งสภาพร่างกายเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับในทางด้านของจงสนั่นสิทธนายเคจงสนั่นสิทธนายเคนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวนะครับนักทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบู๊สู้ดันยันห้ายกรับอาวุธของชกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกดีหมัดศอกก็ดูว่าออกอันตรายครับถีบซ้ายซ้ายทั้งขวาจังหวะนกว่องไวเหลี่ยมนอกขาล้มเททิ้งก็ถือทำได้ดีเช่นกันเป็นมวยที่ขยันตั้งแต่ต้นเกมนะครับนาเดินมวยดุดันขยันอาวุธแล้วก็มีอาวุธนำแต่ต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้เลยคอตีขวางนายซ้ายดันแทงเล็กลึกก็มีบัตรมีศอกออกส่วนทุกข้อสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านจงสนั่นสิทธนายเคปัจจุบันอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจากจังหวัดกระบี่ ชกปีหกหกนี้ชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งเคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้วด้วยนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ประมาณสักสามครั้งยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันนะครับนะเพราะว่าเพิ่งชกเพียงสามครั้งเท่านั้นนะครับนะชกครั้งล่าสุดนี้ก็เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาวันนั้นก็พลิกชนะที่เวทีมวย แห่งนี้แหละครับส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนี่ชุดศรีธนนชัยนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่าๆกันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับทรงมวยนี่ก็แข็งแกร่งแข็งแรงนะแต่ว่าหยุดหายไปนานนะครับสำหรับทางด้านของ ศรีธนนชัยนี่ปัจจุบันอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากัน จากจังหวัดสกลนครนะครับนะห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไม่นานก็ประมาณสักแปดเดือนได้นะครับนะก็ก่อนที่จะหายไปนี่จะชกดีพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นัดนี้มาชกแทนด้วยแล้วก็ห่างหายกลับมานี่ก็ชกที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ก็เพิ่มขึ้นมาอีกสิบสองปอนด์หรือประมาณห้ากิโลนะครับนะ ชกครั้งล่าสุดนี่เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน เมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีหกหกนะครับปีหกห้านะครับทางนั้นก็พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนคู่ชกนะครับชกเมืองกรุงมาแล้วสิบครั้งเคยแพ้น็อกให้ทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่ยกที่ห้า หนึ่ง สอง สามไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะ ไม่น่าจะชนะน็อกทางด้านของจองสนั่นได้นะครับมวยคู่นี้เป็นมวยมาเสริมแทนทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงชกสม่ำเสมอกว่าทรงมวยนี่แข็งแกร่งแข็งแรงมากๆเลยนะครับข้อแขนนี่แข็งมากๆเลยแล้วก็กำลังได้ใจด้วยนะครับนะคราวที่แล้วนี่พลิกชนะสุดสวยได้โบนัสไปเป็นแสนๆนะนะก็ดูว่า น่าจะสู้ได้นะครับนะส่วนด้านศรีธนนชัยนี่ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงนานแล้วก็ไม่ใช่มวยเดินด้วยนะครับนะเป็นมวยวงนอกครับพอวงในนี่ผมดูว่าน่าจะโดนขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ปลายปลายนี่น่าจะอ่อนระทวยได้นะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของจองสนันสิทธนายเคมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้เนี่ยแต่สัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้เห็นว่าทั้งคู่เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงแสงตะวันลูกเขาขวางพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดแดนไตร ยอดแดนไตรรองออสหนองไม้แดงนะครับมวยคู่นี้ รายการเดิมทีนี่จะชกเป็นคู่ที่หนึ่งนะแต่ว่าพอเปลี่ยนถอนแทนกันเยอะก็เลยขยับขึ้นมาเป็นคู่ที่สองนะครับสำหรับทางด้านของแสงตะวันลูกเขาขวางก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในครับบูสู้ดันยันห้ายกรับวุธของทกท้าดวลชวนแรกตลอดเกมอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีหมัดศอกก็ออกตลอดทีมได้สองซ้ายทางขวาจังหวะนกว่องไวเหลี่ยมนอกหักครั้งเททิ้งก็ถือทำได้เช่นกันเดินมวยดุดันขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมนะขึ้นไปนี่ก็เดินใส่เลยครับประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในลุกคอตีขวางหน้ายัดไส้เดินแทงแรงเลือกเลยมีหมัดมีศอกก็ออกเสียงสู้เข้าสมองโมเดลหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคด้านแสงตะวันปัจจุบันอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจากจังหวัดราชบุรีเวทน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าปอนด์และที่ชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ก็ถือว่าเป็นเวทแก่งของตัวเองปีหกหกชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการชนะหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วห้าครั้งครับเคยชนะน็อกทุกหนึ่งครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดแดนไตร รองออสหนองไม้แดงยอดแดนไตรนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างดูว่าจะสูงยาวได้ลอยทรงมวยฝีมือผู้บนเข่าในครับลูกได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดแดนไตรอายุสิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนก็ดูว่าจะได้ลอยสามเซนจากโคราชนะครับเป็นน้ำหนักชกประจำก็หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ปีหกหกชกไปแล้วสองครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วเจ็ดครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองเช่นกันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับมวยคู่นี้ก็ถือว่า คู่ขี้สูสีกันไม่น้อยนะครับนะความแข็งแกร่งแข็งแรงลูกทรงเดินได้ลูกเดินนี่อยู่ที่ด้านของแสงตะวันส่วนด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่จะได้ในรูปของความชัดเจนแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงผมรู้ว่าเป็นรองหัวเจียวใจเป็นรองเล็กน้อยด้วยนะครับแม้ว่ากระดูกมวยเปิดมวยการผ่านมวยของด้านยอดแดนไตรจะดีกว่าเล็กน้อยนะแต่ผมดูว่ามวยที่เวทีอย่างนี้มวยมวยมวยที่ตกเป็นรองเดชเป็นรองแต่ว่าขยันเดินขยันทำนี่จะได้เปรียบบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีมากกว่านะครับนะก็เลยชอบไปที่ทางด้านของแสงตะวันลูกเขาขวานะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางด้านของยอดแดนไตรนี่เอาไม่ลงนะเชื่อว่าเอาไม่ลงหรอกเพราะว่าไม่เคยแพ้นอกใครส่วนด้านของยอดแดนไตรเป็นมวยที่แพ้น็อกมาแล้วนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของแสงตะวันลูกเขาขวางมีสัดส่วนที่ชนะในนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุที่ให้เห็นว่าทางด้านของแสงตะวันกระดูกมวยบงมวยการผ่านมวยในเวทีเมืองกรุงไปยองเป็นรองเล็กน้อยนะครับแต่ว่าหัวใจใหญ่กว่าตับอย่างแน่นอนนะครับนะชี้ตัวชอบเป็นช่างก็ยังชอบไปที่ด้านแสงตะวันลูกเขาขวางนะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงสี่สี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนก็คือพรหมพยัคฆ์ฟิตแฟกยิมนะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนะสำหรับทางด้านของสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวรายการเดิมที่จะชกกับทางด้านของร้อยปอนด์จะชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นัดนี้มาเจอมวยแทนลดเวทลงมาหนึ่งปอนด์ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็แสดงว่าน้ำหนักของทางด้านสี่กักนั้นจะต้องมากกว่าของทางด้านมวยแทนอย่างแน่นอนนะครับนะเพราะว่าลดน้ำหนักลงมาเพื่อที่ได้ชกกับมวยแทนได้นะครับ สำหรับทางด้านของสี่กักรายการเดิมจะ วางไว้เป็นคู่ที่สองของรายการนี้นะครับนะโดยจะพบกับทางด้านของร้อยปอนด์แต่ว่าทางด้านของร้อยปอนด์นี่ถอนไปทางด้านของสี่กักก็เลยได้มาชกกับทางด้านของพรหมพยัคฆ์แทนนะครับทางด้านของสี่กักนี่ทางด้านของสี่กักก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกกระแรกเก็บกันรุดทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยวก็ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วยี่สิบครั้งนะเคยแพ้น็อกให้ทางด้านของผู้ชกในเวทีเมืองกรุงนี่สองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สองและยกที่สามแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของสี่กักไม่น่าจะชนะน็อกทางด้านของคู่ชกได้นะครับแล้วก็ผลงานนี่ก็แพ้มาสามไฟต์ติดต่อกันแล้วนะครับณปัจจุบันอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ดูว่าจะสูงกว่าทางด้านของคู่ชกนี่ชัดเจนจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับก็คงจะรู้จักกันดีครับพรหมพยัคฆ์ฟิตแฟกยิมหรือว่าพรหมพยัคฆ์ลูกสวนเนี่ยนะครับนะก็ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเป็นรองของชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรุกรับได้เก็บกันรู้ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับในจังหวะนี้จะออกช้ากว่าแล้วก็เป็นมวยที่ชกอยู่ข้างเชือกนะครับไม่ค่อยเดินมวยเท่าไหร่นะสี่ห้านี่ก็ยึกยึกยักยักนะครับอาวุธมวยนี่ก็ไม่หนักแรงมากนักหัวจิตหัวใจก็ดูว่าจะเป็นรองเป็นมวยที่น็อกเขาได้และก็แพ้น็อกง่ายด้วยนะครับ สำหรับทางด้านของเทคทางด้านเทคนิคของพรหมพยัคฆ์ในปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็ต่ำกว่าประมาณสัก สิบ เซนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะก็เวทน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์วันนี้นัดนี้มามามาแทนก็ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เพิ่มอีกมาอีก ห้า ปอนด์นะแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ลูกสวนนะครับในปีหกหกนี้ชกไปสองครั้งก็แพ้คะแนนทั้งสองครั้งนะครับชกเมืองกรุงมาแล้ว สามสิบ ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงหกครั้ง เป็นการชนะน็อกในยกที่สามมากที่สุดและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามมากที่สุดเช่นกันนะครับ มวยคู่นี้นี่มวยคู่นี้นี่ทางด้านของฝ่ายแดงซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการสี่กักนี่จะได้เปรียบในเรื่องของการเตรียมตัวฟิตซ้อมนะครับนะแล้วก็ดูว่าจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างด้วยนะครับนะส่วนด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่ใช่มวยเดินนะครับก็คงจะ ไม่สร้างความหนักใจให้ทางด้านของสี่กักเท่าไหร่นะก็พิจารณาให้ทางด้านของสี่กักซูจิบุยมือเกี้ยวมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกระแดงเพชรพญาไทแสงมรกตพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมนะหรือประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครึ่งนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไม ช่างเป็นปอนด์บ้างนะครับนะแล้วก็ช่างเป็นกิโลกรัมบ้างนะครับนะก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความสับสนพอสมควรนะครับแต่ส่วนตัวผมก็อ่านว่าอาจจะเป็นเรื่องของตาช่างก็ได้นะครับนะตาช่างนี่ถ้าหกสิบกิโลไปแล้วไม่สามารถเทียบแรงเป็นปอนด์ได้อะไรประมาณนี้นะครับนะส่วนตัวนะครับเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับส่วนเรื่องจริงนี่เดี๋ยวจะสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะว่าทำไมถึงมีทั้งเป็นปอนด์แล้วก็เป็นกิโลกรัมนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรพญาไทซึ่งเป็นมวยตัวยืนในรายการนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้องบิวจะเป็นมวยมาแทนนะครับแต่ว่าเป็นมวยคนจัดนะทางด้านของ เพชรพญาไทนี่รายการเดิมจะพบกับทางด้านของราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าเก้านะครับแต่ว่าทางด้านของราชศักดิ์นั้นถอนไปนะเห็นเฮียตีนี่ก็บ่นอยู่นะครับว่ามวยทีเด็ดเก้าเก้านี่เสนอที่ไหนก็ไม่มีใครเอานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องราวอะไรหรือไม่นะครับก็เลยต้องถอนไปนะนัดนี้ก็เลยมาชกกันรายการเดิมชกหนึ่งร้อยสามสิบนัดนี้ก็เลยมาชกที่หนึ่งร้อย สามสิบสี่ ปอนด์ครึ่งนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรพญาไทแสงมรกตนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับดูครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ปลายๆนี่ก็ดูว่าอาจจะมียุบมีย่นนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรพญาไทปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากจังหวัดศรีสะเกษเวทน้ำหนักที่ชกประจำก็คือ หกสิบสอง กิโลกรัมนะครับนะก็แสดงว่าไม่ต้องคุมนะมาชก หกสิบสอง กิโลกรัมในทางด้านเพชรพญาไทไม่ต้องคุมก็คือปล่อยๆมาเลยนะครับเวทน้ำหนักชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับปีหกหกชกไปแล้วห้าครั้งก็ชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ถึงสามครั้งเลยนะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วยี่สิบสองครั้งเคยชนะน็อกชกสี่ครั้งในยกที่สองสามารถที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซึ่งเป็นมวยมาแทนน้องบิวจิตเมืองนนท์นี่นะครับก็ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บกันวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันแต่ดูว่าทางมวยนี่ทางด้านของน้องบิวจะต้องถอยชกนะครับนะเพราะฉะนั้นชกวงนอกจะเก่งกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านน้องบิวจิตเมืองนนท์ซึ่งเป็นมวยแทนปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ในเท่ากันเลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากันจากจังหวัดฉะเชิงเทราน้ำหนักปลายๆก็ หกสิบสอง กิโลกรัมก็คือทั้งคู่ไม่ต้องคุมนะครับนะก็เวทน้ำหนักชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ปีหกหกชกไปแล้วสามครั้งก็ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับนะเคยชนะคู่ชกมาเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหกหกวันนั้นชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ก็ชนะด้วยฝีมือมวยวงนอกเห็นชัดเจนนะครับนะก็ชกเวทีเมืองกรุงแล้วสามสิบครั้งเคยชนะนอกก็ชกสองครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะแพ้น็อกทางด้านของเพชรพญาไทนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้นี่รูปเกมที่ชกกันมาเมื่อสัก สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี่เป็นทางด้านของน้องบิวเป็นฝ่ายชนะในยกท้ายๆชัดเจนนะครับด้วยการดักเตะซ้ายหน้านะครับดักเตะซ้ายหน้าแล้วก็หมุนวนซ้ายขวาทำให้ ทางด้านของเพชรพญาไทนี่คลำเหลี่ยมหาหลงหลงเหลี่ยมนะหาตัวไม่เจอนะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้แม้ว่าจะเป็นมวยมาแทนก็จริงแต่ฝีมือมวยยังดีกว่าเหนือกว่าด้วยนะครับต้นๆก็อาจจะพลิกเป็นรองได้แต่ปลายๆผมอ่านว่าทางด้านของน้องบิวครับนะทางด้านของน้องบิวน่าจะใช้ฝีมือมวยที่ดีกว่านะครับนะหลอกแต่นะแทงแล้วพับแทงแล้วคาเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็คู่นี้ชอบไปที่มวยแทนนะเป็นมวยคนจัดผมเชื่อว่าน่าจะรู้ตัวนานพอสมควรนะครับนะพิจารณาให้ทางด้านของน้องบิวจิตเมืองนนท์มีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ให้เห็นว่าแม้ว่าจะเคยชนะมา เห็นชัดเจนนะครับนะแต่ก็เป็นมวยมาเสริมแทนการเตรียมฝึกซ้อมนั้นเป็นรองนะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของน้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการจิตเมืองนนท์วันอาทิตย์นี้นะครับนะหลังช่างก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยฝีมือมวยทั้ง ก่อนทั้งสิ้นนะครับนะในเรื่องของรูปร่างเนื้อตัวแล้วก็น้ำหนักนักมวยอะไรต่างๆนี่ไว้หลังช่างผมเองก็จะทำใบเขียวให้กับสมาชิกอีกทีนึงนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ